ใครที่เคยดูหรือเคยอ่านวันพีซก็น่าจะรู้จักกันดีกับตัวละครหนวดขาว คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาวุธของเขากันครับ โดยอาวุธของหนวดขาวมีชื่อว่ามุลาคุโมกิริ ซึ่งจะแปลเป็นไทยได้ว่า ง้าวแหวกนภาหรือง้าวผ่าเมฆาครับผม และจริงๆแล้วอาวุธของหนวดขาวนั้นไม่ใช่ง้าวครับ แม้รูปร่างจะคล้ายและเหมือนกันก็จริง แต่อาวุธประเภทนี้เขาเรียกว่าอาวุธประเภทนางินาตะครับ โดยนางินาตะเป็นอาวุธอีกประเภทหนึ่งสำหรับซามูไรในยุคสงคราม โดยหน้าที่ของอาวุธชนิดนี้ในสงครามส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใช้ตัดขาม้าครับ ถึงแม้อาวุธชนิดนี้จะไม่เหมือนดาบ แต่คนญี่ปุ่นก็จัดให้เป็นอีกหนึ่งประเภทของดาบของญี่ปุ่นครับ ซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วอาวุธชนิดนี้จะถูกใช้โดยซามูไรในชั้นศักดินาของญี่ปุ่น และในเวลาต่อมาก็มีการให้พลทหารใช้และยังฮิตในหมู่พระนักรบครับผม พระสงฆ์ที่เป็นนักรบอะครับ ในปัจจุบัน นางินาตะก็ยังเป็นอาวุธที่มีการใช้งานกันอยู่ทั่วไป และมีการตั้งชมรมศิลปะการต่อสู้ โดยที่เด็กม.ปลายทั้งชายและหญิง ก็ได้มีการซ้อมเหมือนอย่างชมรมที่ใช้อาวุธอื่นๆ เช่นยิงธนูและฟันดาบเป็นต้นครับ ส่วนง้าวเป็นอาวุธโบราณของจีน เป็นอาวุธประเภทเดียวกับหอกหรือทวน แต่ด้ามจับจะสั้นกว่ากันไม่มาก ซึ่งตัวใบมีดจะลักษณะยาวและโค้ง ซึ่งว่ากันว่าจงใจให้เหมือนกับลิ้นของมังกร และโค้งดุจจันเสี้ยว โดยการใช้ก็จะเน้นไปที่การฟาดฟัน ต่างกับหอกหรือว่าทวน ที่ใช้ในการจ้วงแทงมากกว่า ซึ่งรูปร่างของง้าวก็จะมีแบบเป็นทรงที่เหมือนขวานด้วยครับ โดยใช้ได้ทั้งจ้วงแทงและฟาดฟัน โดยในไทยเรียกอาวุธแบบนี้ว่าทวนเสี้ยวจันทร์ หรือจื่อ แต่ก็จัดเป็นอาวุธประเภทง้าวอยู่ดี แต่คนไทยจะติดเรียกกันว่าง้าวลิโป้ หรือหอกลิโป้